ตำรวจราชมัณและนครบาลได้นำตัวทศพิธและวรณีสูรมาพิจารณาความ มีเรื่องเล่าได้เคยเล่าเรื่องของราชมัณไปแล้วนะคะ และในคราวนี้ก็ขอเล่าเรื่องนครบาลบ้างค่ะ ในสมัยอยุธยาเรามีการปกครองที่เรียกว่าจตุสดมภ์ก็คือกรมเวียง กรมวัง กรมคลัง และกรมนาใช่ไหมคะ ซึ่งกรมเวียงเนี่ยแหละค่ะมีหน้าที่ดูแลเมืองหลวงในทุกกิจการ ทั้งสถานที่สำคัญ รักษาความสงบในราชธานี มีกองตระเวนแล้วก็ศาลขึ้นอยู่ภายใต้การบังคับบัญชา มีศาลนครบาลสำหรับพิจารณาคดีในพระนคร แล้วก็ยังมีหน้าที่ดูแลเสภาพระนครอีกด้วย ก็คือเรือนจำนั่นเองค่ะ จนมาถึงสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถก็ได้มีการปฏิรูปการปกครองครั้งใหญ่เลยนะคะ และได้เปลี่ยนชื่อจากกรมเวียงเป็นกรมนครบาล การปกครองแบบจตุสดมภ์ที่ใช้บริหารราชการแผ่นดินมาตั้งแต่ครั้งเริ่มสมัยอยุธยา ก็ได้มาสิ้นสุดลงเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า เมื่อมีการปฏิรูปการปกครองครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งในสยาม ซึ่งตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองค่ะ